สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ถ้าหากคุณลองมองในมุมของคนที่อยากจะเลิก เบื่อและหมดใจ ก็คงจะลำบากใจอยู่ไม่น้อย ที่จะต้องพูดตรงๆ ซึ่งอาจเพราะรู้สึกผิด แต่แท้ที่จริงแล้วกลัวดูไม่ดี หรือแค่สงสาร แต่สุดท้ายคนจะไปก็ต้องไป การไม่พูดตรงๆ ก็แค่ยื้อเวลาความเจ็บให้นานขึ้น เท่านั้นเอง อย่าเสียเวลาอยู่กับคนที่หมดรักคุณกันเลยครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 อาการหมดใจทำไมไม่พูดตรงๆ นำมาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน จะได้รู้ตัวกันสักที ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 คุยกันน้อยลง กี่ครั้งแล้วที่คุณต้องอยู่กับความรู้สึกเหงา ทั้งๆที่มีเขาอยู่ข้างๆ ไม่มีเรื่องให้พูดกันเหมือนเคย มีแต่ความเงียบและความเฉยชา เพียงเท่านั้นครับ ข้อที่ 2 ไม่มีเวลาให้กัน ชั่งน้ำหนักดูให้ดีว่าที่เขาไม่โทรหา ไม่มาเจอ เป็นเพราะเขาไม่มีเวลา ไม่ว่างจริงๆ หรือไม่ให้เวลา ไม่เห็นความสำคัญของคุณกันแน่ครับ คนเราถ้ามันยังรัก มีเวลาแค่ 3 นาที ก็โทรหากันได้ครับ ข้อที่ 3 ยั่วโมโห คบกันมาจนป่านนี้มีเหรอที่เขาจะไม่รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบให้เขาทำอะไร แต่เขากลับเลือกทำในสิ่งที่รู้ว่าคุณไม่ชอบ เพื่อยั่วโมโห ชวนทะเลาะทำให้คุณรู้สึกเบื่อและหมดความอดทนไปเอง อยากเลิกแต่ไม่พูดตรงๆ ประมาณว่าหากทนไม่ไหวก็เลิกกันไปครับ ข้อที่ 4 ทำอะไรก็ผิด พอหมดใจไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็มักจะดูขัดหูขัดตาขัดใจเขาไปซะหมด แค่เสียงสะอึกหรือหายใจก็ยังทำให้เขารำคาญ ถ้าหากอยู่ด้วยกันแล้วอึดอัดขนาดนั้นก็จะทนอยู่กันไปทำไมครับ ข้อที่ 5 มีเป้าหมายใหม่ เป็นธรรมดาของคนที่เห็นแก่ตัว เมื่อคนเก่ามันน่าเบื่อ ก็ต้องมองหาเป้าหมายใหม่ คนใหม่ๆ หากเริ่มสังเกตเห็นว่าเขามองคนอื่น หรือมีเพื่อนที่คุณไม่รู้จักทักมาหา หรือทำตัวเหมือนโสด ก็เตรียมใจไว้ได้เลย คุณกำลังจะถูกเขาทิ้งอย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 อาการหมดใจ ทำไมไม่พูดตรงๆ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา จะเห็นได้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ คุณต้องเผื่อใจเอาไว้กันบ้างนะครับ หากยังไม่มีใครรักก็ต้องรักตัวเองเอาไว้ก่อนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ